สวัสดีครับ สวัสดีครีเอเตอร์มือใหม่ของ Facebook Reels ทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดูยังไงว่าคลิปเราโดนละเมิดลิขสิทธิ์ หรือคลิปเราไม่ผ่านตรงไหนนะครับผม หรือคลิปเราบกพร่องตรงไหนนะครับผม ผมจะมาสอนวิธีการดูแบบคร่าวๆกันนะครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีสำหรับครีเอเตอร์มือใหม่ทุกท่านเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำยังไงให้เรารู้ว่าคลิปไหนของเรานะครับผมติดลิขสิทธิ์หรือไม่ผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้นะครับผม เริ่มแรกเราเข้ามาที่ Facebook น้ำเงินตรงนี้เลยนะครับผม ใครที่ยังไม่มี Facebook สีน้ำเงินให้ทุกคนไปโหลดใน Google Play หรือ Play Store นะครับผม แล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เข้ามาตรงที่ Facebook สีน้ำเงินตรงนี้แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผม อันดับแรกเรากดที่ขีด 3 ขีดตรงโปรไฟล์ด้านนี้นะครับผม ด้านบนนี้ พอกดเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม เลื่อนลงมาด้านล่าง ตรงนี้จะมีเขียนอยู่ว่าความช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับผม ให้ทุกคนกดไปตรงนี้เลย กดไปปุ๊บ แล้วก็ให้เรากดตรงคำว่าของข้อความการสนับสนุนนะครับผม ตรงนี้ นี่นะครับผม กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาหน้านี้แล้วทุกคนจะเจอคำว่า รายงานเกี่ยวกับผู้อื่น อันที่สองก็คือการแจ้งเตือนของคุณนะครับผม ให้ทุกคนกดตรงอันที่สอง กดเข้าไปเลย ถ้าใครมีคลิปที่ติดลิขสิทธิ์หรืออะไร มันจะแสดงอยู่ตรงหน้านี้นะครับผม แสดงอยู่ตรงหน้านี้ ให้ทุกคนกดลบออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนทำตามนะครับผม สำหรับตรงนี้ก็คือคลิปตัวอย่างของทุกคน คนไหนที่มีคลิปติดลิขสิทธิ์นะครับผม คลิปจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือตัวอย่างของผมนะครับผม ก็คลิปเราก็จะมีลิขสิทธิ์เนื่องจากเราไปเอาเพลงของคนอื่นมาใส่ในคลิปเราเพื่อประกอบเพลงประกอบคลิปนะครับผม ให้ทุกคนทำตามผมเลยนะครับผม เริ่มแรกนะผม ให้เรากดตรงคลิปเลย จะขึ้นคำว่า มีการดำเนินการตั้งแต่หนึ่งอย่างขึ้นไปเกี่ยวกับวิดีโอของคุณ เนื่องจากมีเนื้อหาที่ตรงกันที่มีลิขสิทธิ์นะครับผม ก็หมายความว่าคลิปเรานะผม มีเพลงที่เกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะผม ต่อไปเลยก็ให้เรากดคำว่าดูรายละเอียดนะผม ด้านล่างนะผมสีฟ้า พอกดเข้าไปมันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม วิดีโอของคุณปิดเสียงไว้บางส่วนเนื่องจาก มีลิขสิทธิ์ มีผลบังคับใช้ใน 50 ประเทศนะครับผม ให้เรากดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับผมดำเนินการต่อไปเรื่อย พอมาถึงจุดนี้นะครับผมให้ทุกคนกดคำว่าลบวิดีโอออกนะผมเนื่องจากมันไม่ใช่วิดีโอของเรา ถึงจะเป็นวิดีโอของเราก็จริงแต่ว่าเสียงเพลงเป็นของเขานะผมให้ทุกคนลบออกอย่าไปเสียดายนะผม เพราะเราพัฒนาคลิปใหม่ขึ้นมาได้ อย่าไปเสียดายนะผม ถ้าเราเก็บคลิปนี้ไว้นะผม ก็ไม่สามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราได้นะผม ให้ทุกคนจำไว้เลยว่าเวลาลงคลิปพยายามอย่าเอาเสียงเพลงของคนอื่นมาใส่ในคลิปเสียงเรานะผม ถ้าไม่ใช่เสียงที่เราสร้างขึ้นเอง เพราะเพลงทุกเพลงนะผมมีเจ้าของมีลิขสิทธิ์หมดนะผม และเวลาที่เราลงคลิปใน1วันนะผม เราก็ควรลงอย่างน้อยให้สม่ำเสมอนะครับ ให้เราลงคลิปสั้นนะผม สักประมาณสัก 3-4 คลิป ต่อวันนะผม แล้วก็ลงคลิปยาวสัก1คลิปต่อวัน แล้วก็เสริมด้วยการไลฟ์สดนะผม เพราะว่า AI จะได้ตรวจสอบว่าเรามีตัวตนจริงไหมนะผม จะได้เปิดการมองเห็นให้คุณนะครับ ให้เราลงไปเป็นปกติเลย ลงสตอรี่ ลงรูปภาพ แล้วก็ลงโพสต์ในแต่ละวันนะผม เทคนิคนี้ทำให้คุณนะผมเปิดการมองเห็นและ ผู้คนเข้ามาดูคุณได้มากขึ้นนะครับผม ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องวันว่างๆของครอบครัวเราด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆนะครับผม และมีสาระนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็คลิปนี้มีสาระก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ